ก็สวัสดีครับผม Puppuppuan นะครับ ก็วันนี้อยู่กับเกม Slamdunk นะครับ คือวันนี้เนี่ยผมจะมาสอนทริคเล็กน้อยนะครับ ในการแบบกันจินสามนะครับ อ่า จะมีสอง สองเอ่อ สอง step หลักๆนะครับ ที่จินจะแบบเล่นได้ อย่างแรกเลยนะครับ ถ้าจินถือบอลสองมือนะครับ ถ้าจินถือบอลสองมือ ให้เราโฟกัสไปที่ถอยหลัง step ถอยหลังชูตนะครับ ก็คือท่านี้ อ่าโอเค ให้คนที่ประกบนะครับ โฟกัสไปที่ถอยหลังชูตนะครับ แล้วก็ท่าสไลด์ชูต คือให้เน้นโฟกัสไปที่ถอยหลังชูตก่อน ส่วนสไลด์ชูตเนี่ย มันปล่อยบอลช้านะครับ เราสามารถรบกวนหรือสามารถวิ่งเข้าไปตบได้นะครับ อ่าท่านี้ เนี่ย คือมันปล่อยบอลช้ามากนะครับ กว่ามันจะขึ้นยิงกว่ามันจะปล่อยบอลนะครับ ให้เราโฟกัสไปที่ถอยหลังชูตก่อนนะครับ โอเค ต่อไปต่อไปเป็นเวลาจินเคาะบอลแล้วนะครับ หรือว่าถือบอลมือเดียวแล้วนะครับ อ่า โอเค ทริคนะครับ เวลา จินจะเลี้ยงบุกเนี่ย มันจะยกมือไป เอ่อ ไป ฝั่งที่มันจะเลี้ยงไปนะครับ อ่ะ เดี๋ยวนะ สมมติมันจะไปขวานะครับ มันจะยกมือไปทางไปทางด้านขวานะครับ นี่ เห็นไหมครับ เมื่อกี้เห็นไหม เนี่ย เห็นไหมครับ มันจะยกมือไปด้านขวา ถ้ามันไปซ้าย มันยกมือไปด้านซ้ายนะครับ อ่า อย่างนี้เลยนะครับ อ่า แล้วต้องทำยังไงต่อไปนะครับ คือถ้ามันเลี้ยงบุกเนี่ย มันจะทำได้สามท่าหลักๆ คือเลี้ยงบุกแล้วยิงเลย ท่านี้นะครับ อ่า อีกท่าหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นเลี้ยงบุกแล้วก็ถอยหลังยิงนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเอ่อเลี้ยงบุกแล้วก็สไลด์ชูตนะครับ ทีนี้ให้คนประกบที่ประกบจินนะครับ ถ้าสมมุติเราเป็นคนประกบจินนะครับ ให้เราโฟกัสไปที่ถอยหลังชูท่านี้ครับ อ่า เราโฟกัสไปที่ถอยหลังชูใช่ไหมครับ ส่วนเอ่อลำดับต่อมาคือถ้ามันสไลด์แล้วยิงเลยเนี่ย อ่า ท่านี้ครับ คือลำดับถัดไป คือมันสามารถ รบกวนได้นะครับ ถ้าไอ้สไลด์แล้วยิงเลยเนี่ย คือให้เราโฟกัสไปที่ถอยหลังชูซะมากกว่านะครับเพราะว่าอะไร เพราะว่ามันปล่อยบอลเร็วนะครับ แล้วก็เราไม่สามารถกักได้ คือถ้าเรากักเนี่ย จินมันยิงแล้วโล่งเลยนะครับ คืออย่าไปแบบ อย่าไป อย่าไปกัก แบบจะไปซ้อนเพื่อนข้างในอะไรอย่างนี้ไม่ต้องนะครับ ถ้ามีจินสามอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับ เพราะว่าถ้ามันรับบอลเนี่ย มันสามารถยึกยิงอย่างนี้เลยนะครับ ให้เราโฟกัสไปที่ถอยหลัง ถอยหลังยิงของจินนะครับ อ่า เพราะว่าท่าอื่นเนี่ยท่าอื่นของจินเนี่ยมันยิงค่อนข้างช้านะครับ เนี่ยกว่าจะ drift กว่าจะอะไรคือเพื่อนสามสามารถออกมาช่วยซ้อนได้นะครับ แต่ว่าถ้าถอยหลังชูตเนี่ย เพื่อนจะไม่สามารถช่วยเราได้นะครับ เราต้องเราต้อง ป้องกันด้วยตัวเองนะครับ โอเค ก็คือต่อไปเนี่ยมันจะเป็นแบบว่าการนับ ulti ของจินนะครับ คือ จะบอกไงดีอะ เอ่อจินเนี่ยมันมีพลังงาน ulti เนี่ยหนึ่งร้อยใช่ไหมครับ เราจะมีสองอัน คือเกมนึงเนี่ยจินจะได้ประมาณสี่ สี่ ulti ก็คืออันนี้สองเอ่อเขาเรียกถอยหลังชูตสองแล้วก็สไลด์ชูตสองใช่ไหม ให้เรานับคิดไว้เลยว่าสมมติเออเราเริ่มเกมเนี่ยผ่านไป หนึ่งนาทีครึ่งแล้ว ให้เรานึกไว้เลยว่า ulti จินมันมาแล้วนะครับ แล้ว ให้เราแบบว่า โฟกัสโฟกัสเล็กน้อย ถ้าสมมุติว่ามันมาแล้ว เพราะว่า มันอาจจะ cancel แล้วก็สไลด์ยิงได้อะไรแบบเนี้ย เนี่ยมันอาจจะเป็นแบบนี้นะครับ ให้เรา ว่าไงเดีย ให้เราระวังไว้เออให้เราระวังไว้ คือผมไม่ได้บอกว่า ให้ระวังแค่ ulti นะ คือระวังสไลด์ชูตก็ก็ด้วยเหมือนกันนะครับ อ่า ก็ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ สำหรับใครที่รู้แล้วก็ก็ขออภัยนะครับ ก็อันนี้สำหรับคนที่แบบไม่รู้นะครับ ใครที่ยังไม่รู้ก็ คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ โอเค ก็มีแค่นี้ครับสำหรับทริคในการกันจินสามนะครับ ก็ใครที่ชอบนะครับ ก็ฝากกด Like กดแชร์ด้วยนะครับ หรือเดี๋ยวถ้ามีทริคอะไรตัวละครอะไรใหม่ๆ ก็เดี๋ยวจะมาสอนกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้ครับ ไว้เจอ กันขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ โอเค อันนี้แถมนิดนึงนะครับ เอ่อสำหรับใครที่เอ่อคอมเมนต์มาหลายคนเลยว่า เอ่อพี่ครับสอนตบเอ่อ layup ลุกว่าสามหน่อยนะครับ คือตอนเนี้ยมันมีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะ มีให้ฝึกในห้องทดลอง ห้องฝึกซ้อมแล้วนะครับ ก็คือเรา เราต้องมีตัวลุคว่าสามก่อนนะครับ หรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้นะครับ ว่าต้องมีไหมอ่า สมมติว่ามีนะครับ หรือว่าไม่มีก็ลองมาดูกัน ให้เราเปิดไปที่เอ่อเปลี่ยนคนนะครับในเกม แล้วก็ไปที่คอมพิวเตอร์เลือกลุคว่าสามนะครับ ทีนี้เรามาเปิดคำสั่ง เพิ่มคู่ต่อสู้ก่อน แล้วก็นะครับ เอ่อ skill บังคับปล่อยนะครับ ให้เรามาเลือกเลยว่าเราจะฝึกตบอันไหน layup lay สองหรือว่า step back shoot เอ่อ jump back shoot นะครับ เอ่อถ้าเราฝึกเลตบเลสองเลหนึ่งเนี่ย เราสามารถมาเลือกได้เลยนะครับ สมมุติเราตบเอ่อ layup เนี่ยครับ อ่า เนี่ย มันจะฝึก มันจะ เขาเรียกอะไร มันจะ มันจะใช้ layup ให้เราฝึกตบนะครับ เราก็มาฝึกได้เลย หรือจะเป็นเลสองนะครับ ก็มาสาสามารถมาเลือกได้เลย คืออันนี้อาจจะเป็น เขาเรียกอะไร ฟังก์ชันนี้อาจจะไม่ได้มีทุกตัวนะครับ บางตัวก็ยังไม่มีให้ฝึกนะครับ ก็จะมีแค่บางตัวเท่านั้น ก็ลองมาหาดูได้ ใครอยากฝึกตบอะไรนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ ไปแล้วครับ